โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับแพทตี้หรออีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูไก่ทอดกระเทียมนะครับ เดี๋ยวผมไปเตรียมเครื่องปรุงแป๊บ โอเคครับ มาแล้วครับ แล้วก็เอาไก่นะครับ ใส่ในถ้วยที่เราจะหมักนะครับ นะครับ เรามาทำการปรุงกันนะครับ เกลือนะครับผม จะใส่มือทำไมวะเนี่ย ใส่ตามความรู้สึกนะครับ แล้วก็น้ำตาลต่อ โอ้โหขี้เยอะจังวะ ใส่ตามความรู้สึกเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้ในครัวของผมนะครับ นี่เลย ผงนัว ใช้สูตรเดิมมือ มือเท่านั้นมันจังแสบ อุ้ยโอ้ โอ้ โอ้ เยอะอีกแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกินครับ เพราะว่าทำไปแล้ว แล้วก็พริกไทยนะครับ แล้วแต่เราจะใส่พริกไทยอะไรครับ แต่ผมใส่พริกไทยขาว โอ้ เปิดไม่ได้ เฮีย โอ้ โอเคครับ ต่อที่ ซีอิ๊วขาว ประมาณสองช้อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันพืช น้ำมันอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ความเจริญ มาครับ เรามาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เรามาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับผม ยังไม่ถนัดว่ะ เออ ผมไปเข้าห้องน้ำมา ยังไม่ได้ล้างมือเลยครับเพื่อนๆ แต่ไม่เป็นไรครับ กินเอง กินเอง
กินได้ก็กิน
กินได้ก็กิน นมหก นมหก นะครับ แล้วก็ ใส่พริกไทยดำ
One hour later.
หลังจากที่เราหมักมาเป็นเวลา ร้อยกว่าปีนะครับ เรามาเปิดเตาทอดกันเลยดีกว่า ประมาณนี้นะครับไฟ แล้วก็รอกระทะมันแบบจวดก่อนนะครับ มันยังซิ่ง ภาษาอะไรวะเนี่ย นะครับ ใส่น้ำมันทิ้งไว้เลย นี่ครับ ใส่ประมาณนี้ อุ้ย ไม่แตกหรอกมั้ง โอเคครับ เราก็รอน้ำมันเดือดนะครับ เพื่อนๆว่าผมทำคลิปแบบไหนแล้วโอเคครับ แล้วอยากให้ทำแบบไหนก็บอกกันได้นะครับ ในคอมเมนต์ มันเหงาซะเหลือเกินคอมเมนต์ทุกวันนี้นี่ ไม่มีใครเมนต์ด้วยเลย
เฮ้ยเพื่อน มึงว่าน้ำมันมันจะรู้ป่าวะว่าเรารออยู่
เออ มีอะไรจะคุยด้วยวะน้ำมัน กูจะบอกเลยนะว่า คนรอก็ท้อเป็นเด้อ เฮ้ยมันร้อนแล้วมันร้อนแล้วอ่ะ มันเดือดเลยว่ะ แล้วก็ทำการผัดกระเทียมก่อนนะครับเพื่อนๆลดไฟลงหน่อยนะครับ เดี๋ยวกระเทียมไหม้โอเคครับ เรามาทำการใส่หมูกันเลยดีกว่า
ไก่เพื่อนไก่
ไก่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 เราก็บี้ให้ไก่มันทั่วๆนะครับ โอเคครับ เราก็รอไก่สุกนะครับผม รอไปเรื่อยๆครับ รอชิวๆอย่างนี้แหละ บี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวไก่มันติดกัน ก็คือกลิ่นมันหอมมากๆ มันหอมมากๆ กลิ่นมันหอมมากๆ กลิ่นมันหอมมากๆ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 เพื่อนก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะสุก ก็อยู่อย่างนี้ทั้งวันนะครับ
Two thousand years later.
โอเคครับเพื่อนๆ สีตอนนี้ก็เริ่มโอเคแล้วครับ เดี๋ยวเราเอาขึ้นกันเลยดีกว่าครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับเมนูไก่ทอดกระเทียมของครัวบักแพทนะครับ แล้วก็มาตกแต่งด้วยผักชีสักนิดนึง นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปทำการอินเสิร์ตแล้วก็ชิมกันเลยดีกว่า โอเคครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเมนู ไก่ทอดกระเทียม เรามาทำการชิมกันเลยดีกว่าครับ ต้องแบบชิ้นโอโอนี่นะครับ อ้าว กระเทียมตกครับ ไม่เป็นไร เก็บขึ้นมาครับ <laughs> เชี่ยอร่อยจริงว่ะไอ้สัตว์ ไปไปตักข้าวกินเดียวอะไม่ไหวละ
A few minutes later.
มาสัมภาษณ์กันนะครับว่าอร่อยไหมครับ
ครับ ครับขอชิมก่อนนะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อะไรครับ
อืม
เป็นไงครับรสชาติ
อืมได้ว่ะ
อร่อยใช่ไหมครับ
เฮ้ยได้ได้ได้ ขาดซอสพริก
<laughs> ขาดซอสพริกเอาเดี๋ยวเทเดี๋ยวเอามาให้ครับ
ลุงอยากได้ซอสพริกเฮ้ยอร่อยอร่อยได้ได้ได้จริง
ครับผม
อืม
โอเคครับ เพื่อนๆก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับครัวบักแพท อี พี สาม นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับ ว่าอยากให้ผมทำอะไรต่อ หรือว่าชอบคลิปแนวไหน ก็บอกกันได้นะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรจะทำแล้ว เจอกัน